ราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็ได้รับแรงบวกมาจากประเด็นเรื่องความวิตกกังวลเกี่ยวกับแบงก์ล้มในอเมริกานะครับจาก First Republic ที่ประกาศล้มละลายอีกครั้งหนึ่งก็เลยทองก็เลยพุ่งปู๊ดขึ้นไปแต่แล้วก็ถูกอุ้มแทบจะในทันทีทันใดนะครับทองคำก็เลยตกกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยังคงแกว่งอยู่ในกรอบเดิมนะครับเนี่ยก็ตีแนวรับว่าเป็น หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แนวต้านก็คือ สองพันสิบ นะครับก็แบ่งเงินมาซื้อขายในกรอบนี้นะครับอย่างวันนี้ก็จะมีแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ แล้วก็หกสิบเป็นแนว stop loss ครับจริงๆอยากให้ stop loss ที่เจ็ดสิบนั่นแหละแต่เผื่อมันมีกระชากหลุดลงมานะครับแล้วก็ดีดกลับมาได้เพื่อรับความผันผวนในการประชุมของเฟดที่จะถึงในคืนวันพุธนี้นะครับก็อาจจะแบ่งเงินมาเล่นในกรอบแค่เอาแค่แปดสิบถึงเก้าสิบหรือ สองพัน ก็ได้นะเอาจริงๆนะเพราะดูจากราคาส่วนใหญ่แล้วมันแกว่งอยู่ใน range ประมาณเนี่ยแปดสิบถึงเก้าสิบมากกว่านะครับก็ถ้าใครเล่นในกรอบนี้โอ้โหได้กินไปผมว่าโอ้โหหลายรอบแล้วล่ะนะครับก็แบ่งเงินมานะครับสำหรับคนที่มีเวลาตามตลาดนะครับ